お帰りなさいませ、ご主人様。おいお前、邪魔だ。
どうも皆さんครับผม สวัสดีครับผมสู่ช่อง JaMe CASTER นะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม ROV นะ Off Warrior กันอีกครั้งหนึ่งครับผมสำหรับคลิปนี้นะผมเนาะก็มี skin rerun เข้ามาครับผมกับ skin ข้างหน้านี้เลยที่ผมเล่นอยู่ Dimension Breaker ไอรีนั่นเองนะผมก็กลับมาอีกแล้วนะครับผมในระยะเวลา 8 เดือนที่ผ่านมานั่นเองนะครับ โดยกิจกรรมครั้งนี้เนี่ยจะเป็นพวกแบบอารมณ์เหมือนเคส skin นาคอน mythical เนาะที่แบบว่าเปิดการ์ดเรื่อยๆแล้วก็ไม่มีการันตีนั่นเองนะครับผมเนาะแต่ตอนนี้เจอทางสกัดจังหวะนี้จ้าเอ๋ไว้รุ่นแต่ผมอัพ skill ผิดขอประทานอภัยขอทำการเด้งเลือดกันสักนิดนึงแต่ตอนนี้มันแรงกว่าว่ะต้นเกมรู้สึกว่ามันหนักหนาสาหัสจังหวะนี้ขอทำการหลบแป๊บนึงหลบแป๊บนึงโอ้โหโคตรจะแรงเลยเกินต้นเกมนี่ครับผมเนาะ skin ไอรินะครับผมเนาะก็เอฟเฟกต์อลังการนาซา skin อนิเมะของ ROV นั่นเองนะครับผม skill หนึ่งก็ตามนี้เลยครับผมแล้วก็ skill 2เราสักครู่หนึ่งหาจังหวะก่อนแล้วนี่กด skill 2เข้าไปก็กดขวานเข้าไปก็ผมเนาะบอกแล้วครับว่าสวยงามจริงครับผมแล้วกด skill เข้าไปก็ผมเอาน้ำทำยอ ตอนนี้ถอยก่อนดีกว่า แต่ว่ามันเอาสุดครับผมสกัดบอกพี่อยากเอาใช่ไหมผมจัดให้แต่เนี่ยนี้ผมขอทำการเด้งแล้วหยุดแล้วตอนนี้โอ้โห ตายก่อนแต่ตอนนี้เพนมาจังหวะนี้โอ้โหไม่รอดยังรอดอยู่ มันก็หนี skill แบบ sprint ไปก็ผมโอ้โหรอดตัวเฉยเลย ครับผมเนาะก็กิจกรรมนะครับผมเนาะก็ใครอยากลองไปเล่นสามารถสุ่มได้นะครับผมเนาะก็ขอให้โชคดีขอให้ได้ขอให้โดนราคาที่ไม่เกินมากเกินไปนั่นเองนะครับ ก็จะมีเอฟเฟกต์ต่างๆนะผมไม่ว่าจะเป็นป้ายประกาศแล้วก็หมุนบังคับปุ่มที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับผมเนาะอันนี้ก็ขออนุญาตยืมจาก แอดมินยูสุนั่นเองนะครับเล่นของเดลต้านั่นเองนะครับเพราะว่าเขามี skin พอดี <laughs> แต่ผมเดี๋ยวค่อยซื้อเดี๋ยวค่อยสุ่มทีหลังแล้วกันนะก็มาให้เรารีวิวก่อนแล้วกันเนาะโอเคมา เราเล่นเป็น offlane นะครับผมเนาะให้เพนเล่นเป็น jungle ไป นะครับข้างล่างก็ชุลมุนหนักหนาสาหัสนะครับผม แต่เราไม่เป็นไรครับ เราเล่น offlane ก็ถือว่ามีข้อดีนะครับผมเนาะจะได้เงินไวด้วย โอเคครับ เรารอไปเล่นเลนล่างเลยดีกว่ารอเรียวโนอิคาริครับผมรอ ulti สักแป๊บหนึ่งแล้วผมเนาะขอหา creep นี่หาปูได้อยู่โอเค ตีไปครับ อยู่กับรอเรียลแต่ตอนนี้ได้ไหมยังไม่ถึงครับผม แต่ข้างล่างเรียบร้อยครับผมเนาะเก็บ kill ไปครับผมบอกเลยครับว่า offlane มันเหงาเหลือเกิน เราหาจังหวะพลิกสวนดีกว่า มาครับเจอไดแลกกับทางของโอเมก้าจังหวะนี้ ulti พร้อมแล้วจังหวะนี้ครับผมแล้วตอนนี้ขอปา skill ใส่แล้วผมเนาะก็ตอนนี้ผมโดน stun ไปแล้วตอนนี้โดนแช่แข็งแล้วกดเรียโนอีคาริ ulti สวยงามแล้วเก็บ kill ไปก็ผมเนาะโอเมก้าและไอเจเนอเรลพอร์ทัลไม่ใช่ทุยไม่ใช่ครับผมเจเนซิส โลนะครับผมเนาะของทางไดเรกครับผมเนาะก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนั่นเองนะครับผมเจเนซิสเบเรอร์ลืมชื่อ skill ไม่ค่อยได้พูด skill นี้นาน ไม่เป็นไรครับ โอเคครับผมเดี๋ยวหาของสักแป๊บหนึ่งครับผมเดี๋ยวเราต้องออกของดาบแดงเฟเรชูสักชิ้นหนึ่งแต่ตอนนี้สกัดมาพุ่งเข้ามาจังหวะนี้เอาต่อไหมได้แอนโนเลเข้ามาครับผมทางเพนเอาต่อไหมเอาต่อเลยแล้วกันจังหวะนี้แล้วตอนนี้ผมเพนกดติดใบไปและตอนนี้เก็บ kill เรียบร้อยครับผมเนาะสกัดมาทำไมไอ้บ้านนาเราน้อง แต่เลนกลางก็ตัวแรกกันไปก็ผมเนาะเซลเซียนแต่ก็ไม่เป็นไรครับ เราก็ได้ offlane อย่างสุดความสามารถตอนนี้เราขอ warp ไม่เอาดีกว่า เพราะว่าฝั่งตรงข้ามไม่อยู่ละโอเคครับผมเนาะ รอจักแป๊บหนึ่งรอหาจังหวะสวยๆฝั่งนู้นป่าอะไรนะผมไม่ได้สังเกตเลยแต่ก็ไม่เป็นไรครับรอดูเดี๋ยวก็รู้เอง มาครับตีไปครับผมเนาะเก็บ passive ครับผมเนาะแล้วก็เก็บ skill 2ให้สามารถ moonwalk windwalk ได้นะครับ โอเคครับ skill ก็ถือว่าสวยงามมากสามารถ สุ่มได้ลุ้นได้ครับผมเนาะ <laughs> ขอให้ได้ขอให้โดน มาครับเดี๋ยวไปเลนกลางโอ้โหเรียบร้อยครับผมนะโอ้โหบอกเลยครับ offlane โคตรจะเหงาหน่อย แม่ถ้าผมเล่นป่ายังพอว่าครับผมนะไป gank fight ได้ไอ้สิ่งนี้มัน <laughs> bug ไดแลกอีกแล้วแม่มันตายแล้วครับแต่มันมี bug แบบ รูปไอคอนนะครับผมเนาะแต่ก็ไม่เป็นไร แต่เราเอาเลนล่างแล้วกันจังหวะนี้เซลแอนนาเลือดโคตรจะ low แล้วทีนี้ขอทำการ flicker เข้าไปเอโนโนอิคาริครับผมแต่ว่าไม่โดนไม่เป็นไรแกก็ยังได้ kill ของเทลนาแล้วตอนนี้ได้โอเมก้าเรียบร้อย double kill ของทางเอลสุครับผมเนาะแล้วตอนนี้เราทิ้งเลนบนไปเราขอไปไม่ทันฮะเราต้องไป ดันล่างแลกกันไปแล้วกันเนาะโอเค มาครับดันเลยแล้วกันเอาให้สุดเลยเลนกลางได้ไหมโอเคยังรอดอยู่เรียบร้อยผมน่าได้ป้อมกลางนี่ครับเป็นป้ายประกาศแล้วที่ได้นั่นเองนะครับ ถือว่าสวยงามเอฟเฟกต์อลังการนี่ครับ recall ผมเนาะ recall ก็ อาจจะมองไม่เห็นไม่ชัดนะเดี๋ยวเราจังหวะตอนที่มาอยู่ผมมาเพราะว่า ตอน recall ถือว่าโอเคเลยใช้ได้เลยนะครับ เพราะว่าเป็นน้องนักเรียนสาว mage นั่นเองก็คือมีสองร่างเนาะน้อง mage กับน้อง ไอเทนชินแปลงร่างนั่นเอง มาครับเจอโอเมก้าน่าจะแลกเลนกันแล้วมั้งจังหวะนี้ขอกด skill 2เข้าไปแล้วตอนนี้ผมขอจังหวะก็ผมรอทำการตีเด้งเลือดตอนนี้มันกด ulti ใส่แล้วจังหวะนี้ไม่มีใครเพื่อนช่วยครับผมแต่ตอนนี้เอาอยู่คนเดียวยังได้อยู่ตอนนี้เด้งเลือดไปสัก1ที2ทีครับผมแล้วตอนนี้ขอทำการกดเรียวโนอิคารีครับผมจังหวะนี้ ulti โคตรจะสวยงามแล้วตอนนี้พุ่งเข้าไปหาแล้วตอนนี้เดลเซียนมาช่วยพอดีครับผมแล้วตอนนี้ผมโดน slow เรียบร้อยผมเก็บ kill ไปแต่ตอนนี้เราแลกกันไปก็ผมได้เอารอเรียกตอนนี้นาขอจังหวะนี้ผมเลือดจะ low มากเรียบร้อยผมนั้นติวเซียนนะผมนั้นยังรอดอยู่ ยังไม่รอดแล้วผมนะแล้วตอนนี้เราของเอาไดแลกเลยแล้วกันได้ไหมได้ไหมไม่ได้ครับผมโอเคไม่เป็นไร แต่เราก็เลือด low เหมือนกันนะฝั่งเราก็ผมเนาะแต่แล้วเดี๋ยวเอาเลนบนน่าจะได้อยู่ ได้ไหมไม่รู้แต่ตอนนี้สกัดหายตัวก็รอจังหวะโอเคอยู่ข้างล่างพอดีครับผม creep ก็ดันพอดีมาครับไปตีเลยแล้วกันอย่างแบบเงียบๆแบบ moonwalk <laughs> มาครับตีไปครับผมเนาะนี่ครับ true damage ครับผมเนาะตัวของไอริครับผมเนาะถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะครับผมตัวส่วนใหญ่ของไอริครับผมต้องเล่นเฉพาะช่วงประมาณกลางเกม late game ถือจะแรงขึ้นเพราะว่าถ้าจะออกดาบแดงช่วงประมาณนี้บอกแล้วว่าแรงจริงๆนะครับ อาจจะหายสัก 2,000 ก็ได้นะครับเป็นตัว true damage ที่แบบว่าแรงจริงๆมากๆเลย มาครับแต่ตอนนี้ตรงกลางชุลมุนครับผมเนาะเราเอาเลนบนเลยแล้วกันแบบเงียบๆอย่างดิ้งดูได้ครับผมไม่มีใครมาอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยดีครับผมรออะไรล่ะ แหมเอ้ยนาคอสมาพอดีขอปา stun ได้เรียบร้อยโดนแน่ๆจังหวะนี้ก็กด flicker เข้าตรงกลางครับผมแล้วตอนนี้ขอทำการกด skill 2ผิวเข้าไปแล้วเก็บ kill ultimate ครับผมนะดาบแดงฟิลิทุสผมมาแล้วครับผมนะแล้วตอนนี้ creep มีพอดีแล้วน่าได้ป้อมนี้แน่นอน100%ครับผมเนาะ โอเคครับรออีก30วินาที ulti อีกรอบหนึ่งครับผมถ้ามีดอเรบอกเลยเขาโคตรจะหวานจี๊บเลยครับกด ulti ได้2รอบเลยแต่ก็ไม่มีก็ผมไม่เป็นไรครับผมแต่ตอนนี้ทางของทางสกัดมาจังหวะนี้มาสกัด stun ไปนะผมแล้วตอนนี้ผมโดนก็ stun อีกไปแล้วตอนนี้เขาของสกัดจังหวะนี้ขอทำการพุ่งเข้าไปแต่ยังพุ่งพลาดอยู่แต่ตอนนี้ขอโดน slow อยู่แล้วตอนนี้ขอทำการสุดความสามารถขอหนีออกไปก่อนแล้วกันแล้วตอนนี้ชนแช่แข็งก็ผมตอนนี้ขอถอยออกดีกว่าเพราะมันเยอะเกินไป โอ้โห แต่ว่าแอนโนเลจังหวะนี้เอาต่อเลยแล้วกันแล้วกดดิกริปโดเมติงก็ผมนะแล้วตอนนี้เอาให้สุดของทางโอเมก้าอันนี้ไม่มี skill flicker โยแต่ตอนนี้ผมมาโดนแช่แข็งเรียบร้อยแล้วขอทำการกดเรียวโดอีคาริครับผมนะดอนสล็อตไปและสกัดมาจังหวะนี้จะไปลุ้นของทางติวเซียนตอนนี้เอาไม่รอดแล้วผมเนาะเก็บ double kill ของทางผมไปครับผมเนาะแต่ตอนนี้เอาไดแลก bug อีกแล้วไอคอนโอ้ยเกมดีมีคุณภาพไม่เป็นไรครับเราเอาเลนบนได้อยู่จังหวะนี้นะครับผมแล้วใครกดยอมแพ้ครับเนี่ยโอ้โหจะจบเกมอยู่แล้วจะรีบกดไปไหนเนี่ยแต่ก็ได้ลงเลนบนเรียบร้อยครับผมนะแล้วก็เลนกลางแน่นอน 100% ครับผมนะเหลืออีกประมาณไม่กี่ป้อมนั่นเองแต่ตอนนี้โอ้โหโอ้โห low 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 เจ็บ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 ถอยก่อน ถอยก่อน <laughs> โอ้โหเหลือพันกว่าหน่วยไม่เป็นไร แต่อย่าพึ่งประมาทใจครับผมนะพอนาคอสอะไรอะไรก็คือขึ้นได้ครับควรทีก็จะแรงเหลือเกินแต่ตอนนี้ผมเอลสูโดนเรียบร้อยแล้วเดสเกตหนีออกไปแล้วแล้ว flicker หนีออกไปแล้วผมนะตอนนี้ขอมันไม่พร้อมอ่ะรอมี flicker สักแป๊บหนึ่งบอกเลยครับว่าน่าจะล้วงได้สบาย แต่เราไปเลนล่างก่อนแล้วกันเนาะ โอเคไม่เป็นไรเอารอโฟกัสตรงเลนกลางก่อนแล้วกันเผื่อมีคนหลุดจังหวะนี้ รอตอนนี้ขอปา skill ใส่ได้แหลกจังหวะนี้แล้วขอทำการกดเด้งเลือดเรียวโนอีคาริใส่ก็ผมตอนนี้ low มากๆผมจะ low โคตรๆแล้วก็เก็บ kill ของสกัดไปแล้วแต่เซสิบาร์ไม่โดนผมก็คนยังโชคดีไปแต่เพนแอดโดเลใส่ข้างหลังของผมนะตอนนี้ยังยื้อสุดความสามารถอยู่แล้วเก็บ kill ของทานาคอสไปจังหวะนี้และตอนนี้ตายครับผมนะ shutdown ไปแต่ยังเหลือแค่เอลสูติวเส้นที่จะบอกว่าโคตรจะเลือด low จริงๆขอกลับบ้านก่อนผมก็เลือด low เหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้โอ้โหโดน low จังหวะนี้แล้วกดแช่แข็งแล้วกด execute ของทางโอเมก้าเก็บ kill เอลสูไปแล้วตอนนี้เหลือแค่ติวเส้นกับผมคนเดียวตอนนี้ผมขอไปช่วยสักแป๊บหนึ่งก็ผมเนาะรอสักครู่หนึ่ง ulti ก็ยังไม่พร้อมแต่ไม่เป็นไรตอนนี้โดน slow อยู่แต่ว่ามันมี buff ฟ้าอยู่เพื่อที่จะกันเลือดได้อยู่ มาครับเลนบนก็โอเคยังดีที่มี wave ดันอยู่ก็ผมตอนนี้ ไปกันข้างบนแล้วโอ้โหแต่ก็เลือดโคตรจะ low เลยอยากได้ buff ฟ้ามากเลยจังหวะนี้ รอจังหวะมีคนหลุดอยู่มีไหมมีอยู่เอามีเลยจังหวะนี้ขอแล้วกด flicker เร็วโนอีคาริเก็บ kill ครับผม dominating ไปบอกเลยครับไม่กลับบ้านก็หวานเจี๊ยบเลยครับผมแล้วตอนนี้สกายของผม ulti ใส่ผมอยู่แล้วโอเมก้ามาจังหวะนี้ก็ผมนะขอถอยก่อนดีกว่าเลื่อนมันจะโคตรจะ low low แล้วผมตอนนี้กดแช่แข็งจังหวะนี้แล้วกดมาเสียล้างไปแล้วกด execute หนีไปแล้วผมขอถอยดีกว่าผมไม่พร้อมจริงๆครับผมนะได้เห็นแอดโดเลยเข้าไปแล้วผมจังหวะนี้และโอเมก้ากด ulti กันอยู่ยังรอดออกไปได้แล้วตอนนี้สกัดอยู่คนเดียวครับผมเราขอปา stun ไปกด flicker โดยเจมิสิต barrier ของทางไดแลกยังกันเอาไว้ได้ครับผมแต่ก็เราเอา dark เลยดีกว่าครับผมในเมื่อฝั่งนู้น low แล้ว score kill หวานเจี๊ยบแล้วผม6-1ถุยไม่ใช่ตายไอ kill ไป6แล้วผมนะ assist 2โอเค มาเคลียร์เลนล่างก่อนแล้วกัน เหมือนมีคนดันแถวๆนี้ ไม่น่าจะมีนะเพราะยิ่งเลือด low ด้วยโอเค ulti มาพอดีเผื่อกันได้อยู่ มาครับตีครับ true damage ครับผมนี่ครับบอกเลยครับว่าถ้ามีดาบแดงบอกว่าบรรลัยไส้ครับผมเอานี้อ่านอีกชิ้นหนึ่งบอกเลยว่าโคตรจะบรรลัยกว่าเดิม แรงนะบอกเลย เป็นตัวที่ ไม่มีคนเล่นก็จริงอะแต่บอกแล้วเป็นตัวทำจังหวะโคตรดีครับ ถ้าใครเล่นเป็นก็แบบช่ำชองว่าผมบอกเลยว่าสบายขึ้น แต่ตอนนี้ผมจะใครโดนครับนั่นเรียบร้อยผมนะตอนนี้แอดโดเลตไปคุ้งข้างหลังทางของเทลแอนนายังได้หรือไม่แต่ยังงึกงักอยู่ แล้วตอนนี้ตีสุดความสามารถยื้ออยู่จังหวะนี้แต่ก็นี่ไม่รอดครับผมนะตอนนี้ขอปา stun ไม่โดน ตอนนี้ขอทำการกดนิดนึงกดดันนิดนึงโอเค แล้วใครกดยอมไปแล้วเนี่ยผมจะเริ่มรำคาญนะ แต่ตอนนี้ ถอยแล้วครับผมทางของสกัด เราเหลือ2ตัวรีบจบได้ไหมครับพวกเธออ๋อโอเครอเลี้ยว น่าจะมีปัญหาเรื่อง เวลาครับผมนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวก็รีบๆจบแล้วกันเนาะก่อนที่จะ AFK ก่อนไม่อยากให้ เสียคะแนนนะ แต่ก็โอเครอจังหวะอยู่รอจังหวะอยู่มันก็มาคุ้มเจอคุ้มพอดีไว้อะไรครับเนี่ยจังหวะนี้ก็ขอเด้งเลือดก่อนแล้วกันแล้วตอนโดนสตันไปแล้วตอนนี้ แต่ก็รอเพื่อนก่อนแล้วกัน <laughs> รอสักแป๊บหนึ่ง มาครับ buff ฟ้ามีพอดีอนาคตใจเอ๋ไปรุ่นครับผมขอขโมย buff ฟ้าก่อนแล้วกันตอนนี้โอเมก้าจังหวะนี้กดดันสุดความสามารถแล้วตอนนี้โดน slow ไปหนึ่งทีแล้วผมแล้วตอนนี้ยังรอดอยู่และแอนโนเลเข้ามาจังหวะนี้จะไปทุ่งของทางไดแลกแต่ตอนนี้ไม่ถึงครับผมแต่เราเอาของทางเทลแอนนาที่หลุดพ้นจังหวะนี้เก็บ kill ไปครับผมนะ กะว่าจะเอาครับผมตอนนี้เอาให้สุดเลยแล้วกันจังหวะนี้โอเมก้าจ๋าโอ้โหก็ถึงเหลือเกินไม่ตี true damage ไม่เข้าเลยทุกทนเหลือเกิน ดุดันไม่เกรงใจใครตอนนี้สกัดมาจังหวะนี้ฟิกเกอร์โยแล้วตอนนี้ขอทำการเด้งเลือดสักนิดนึงเพื่อที่จะเด้งเลือดและเก็บ kill ไป shutdown ไปจังหวะนี้ และตอนนี้เลนกลางมาพอดี ยังไงต่อต้องถอยก่อนไหมแต่ผมก็เลือด low เหมือนกันและเพนเอาให้สุดฉุดจะหลุดกับผมนะจะเก็บของทางนาคอสได้หรือไม่แต่ก็ไม่ได้ครับผมนะดังนาคอสเอาหนีออกไปได้แล้วโดนเจนซิบัสโอ้โห ฉีดได้ฉีดดีจริงๆไม่อยากฉีดน้ำม่วงเลย แม่จังหวะโคตรจะสวยสุดแล้วผมเนาะไดแหลกฝั่งตรงข้าม มาแต่เอาใหม่ก่อนละกันแต่เทวนาอยู่คนเดียวอีกแล้วเจอเอลสุแล้วของมาครับไดเมเชอร์มาแล้วตอนนี้เวลาเข้าไปจะได้ลดความเสียหายหน่อยละกัน แต่ตอนนี้ไดแหลกก็เลือด low เหมือนกันขอทำการไปหาจังหวะนี้แล้วตอนนี้ผมมันว้าบีคออยู่เอาให้สุดเลยละกันจังหวะนี้เร็วเนอะอีคาริใส่แล้วเก็บ kill ไปแล้วตอนนี้กดไดเมเชอร์ใส่ทางของนาคอแล้วเก็บ kill แล้วผมแล้วโคตรจะแรงสุดมหาศาลและกดนี้เทลเอ็นมาฟิกเกอร์โยจังหวะนี้บาสกันดาวกระจาย double kill ไปและตอนนี้นะทางของสกัดมาจังหวะนี้ล้วงของทางของติวเซียนแต่ก็รู้สึกว่าโดนแช่แข็งพอดีแล้วตอนนี้ตีไปนิดหนึ่งขอทำการเด้งเลือด true damage 1,200จังหวะนี้แอนโนเลพุ่งเข้าไปหาเก็บ kill ของทางสกัดแล้วตอนนี้โอเมก้ายิงหนีรอดไปได้ผมก็เลือด low เหมือนกันรอ ulti 5วินาทีเรียวนุอิคาริเด้งเลือดสักรอบหนึ่งและตอนนี้ creep เดี๋ยวจะตายเดี๋ยวจะตายมาครับคลิปเข้าหน่อยคลิปเข้าหน่อยโอเคคลิปเข้าแล้วจังหวะนี้เรียบร้อยแล้วผมนะเหลือแค่ ป้อมในและจังหวะนี้ขอทำการเลียโนอิคาริสักรอบนึงแล้วกันขอทำการเด้งเลือดใส่โอเมก้าเด้งเลือดหน่อยแล้วกันบอกโคตรจะแรงแล้วผมแอนโดเลนแล้วกดจบเกมครับผมและนี่คือการรีวิวของทาง skin Dimension Breaker ไอรีก็ผมสามารถสุ่มกิจกรรมนี้ขอให้ได้ราคาดีราคาโดนไม่มากก็ไม่น้อยนะครับผมนะโอเคอ้าวต้องได้ไม่มากแล้วก็น้อยมากๆนะผมนะโอเค โอเคแล้วผมก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวกันแล้วครับใครชอบมากกดไลค์กด subscribe ดึงกระดิ่งแจ้งเตือนให้คลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวกันแล้วครับ see you next time bye bye ครับผมเจอกันใหม่ skin หน้าครับ